ภาวะโลกร้อนคือการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นจากภาวะเรือนกระจก หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่า Greenhouse Effect ซึ่งมีต้นเหตุจากมนุษย์ที่ได้เพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ ในการขนส่งและการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม อันตรายจากการสะสมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องปิด โดยปกติการหายใจของมนุษย์คือการรับก๊าซออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงเซลล์ในร่างกายผ่านเลือด ซึ่งจะเกิดการเผาไหม้ภายในเซลล์ และการเผาไหม้นี้จะเกิดผลผลิต 2 อย่างก็คือ 1. ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกคายออกมาผ่านช่องปากและจมูก 2. น้ำถูกนำไปใช้ในร่างกายต่อ แต่ส่วนที่เหลือจะถูกขับทางการหายใจ เหงื่อ และปัสสาวะ นั่นหมายความว่าร่างกายมีการคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเมื่อมีการหายใจนั่นเอง และการบรรลุเป้าหมาย Net Zero Emission โดยมากเป็นเป้าหมายระดับประเทศ และหลังจากความพยายามลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกผ่านมาตรการต่างๆ ที่สามารถทำได้แล้ว แต่ในบางกิจกรรมของบางอุตสาหกรรมก็ยังมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ดี เพื่อให้บรรลุเป้าหมายสุทธิในการที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ให้ได้ ก็ต้องใช้มาตรการกำจัดก๊าซเรือนกระจกผ่านกิจกรรมการดูดซับก๊าซเรือนกระจกจากชั้นบรรยากาศในระยะยาว เช่น การปลูกป่า การปลูกพืชคลุมดิน เพิ่มเติมในพื้นที่เกษตรเพื่อเพิ่มการตรึงคาร์บอนในดิน หรือใช้เทคโนโลยีในการดูดซับคาร์บอนที่ดักจับและกักเก็บโดยตรง
ทางคณะผู้จัดทำมีความสนใจที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ในการแก้ปัญหาปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ จึงทำโครงงานเครื่องดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยซีโอไลท์ชนิด 4A เพื่อช่วยลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อออกแบบและสร้าง รวมถึงทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยซีโอไลท์ชนิด 4A และมีสมมติฐานคือ เครื่องดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยซีโอไลท์ชนิด 4A สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และในส่วนของวิธีการดำเนินการจะแบ่งเป็นการดำเนินงานเพื่อสร้างและออกแบบเครื่องจับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยซีโอไลท์ชนิด 4A ออกแบบและสร้างโมเดล 3 มิติ แล้วจึงทำการประดิษฐ์เครื่องลักษณะทรงสี่เหลี่ยมประกอบขึ้นด้วยแท่นไม้ขนาด 30 คูณ 30 คูณ 42 เซนติเมตร ด้านบนติดตั้งพัดลมดูดอากาศออก และที่ตรวจจับคาร์บอนไดออกไซด์ ด้านข้างติดตั้งพัดลมดูดอากาศเข้า ภายในตัวเครื่องจะมีตะแกรงสำหรับบรรจุซีโอไลท์ชนิด 4A และที่ให้ความร้อนติดกับมอเตอร์หมุน และติดตั้งกรอบอะคริลิกติดกับสายพานเพื่อยกขึ้นลงสำหรับการทำงานเครื่องดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยซีโอไลท์ชนิด 4A มีดังนี้คือ เมื่อเริ่มเสียบสายไฟ เซ็นเซอร์ MQ135 จะวัดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หากพบว่ามีปริมาณมากกว่า 1,000 ใน 1 ล้านส่วน ขณะนั้นพัดลมจะดูดอากาศเข้าและออก จะทำงานเพื่อดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้อุณหภูมิของซีโอไลท์ชนิด 4A สูงขึ้น
ส่วนของการดำเนินงานเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยซีโอไลท์ชนิด 4A จะแบ่งเป็น 1. การทดสอบความสามารถในการดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ โดยสามารถทดสอบโดยนำเครื่องดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยซีโอไลท์ชนิด 4A ทดสอบภายใต้ ระบบปิดณ เวลา 0 10 20 30 และ 40 นาทีตามลำดับ พบว่าจากผลการทดสอบ ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีแนวโน้มที่ลดลงเมื่อเครื่องทำงาน แสดงให้เห็นว่าตัวเครื่องนั้นมีประสิทธิภาพในการดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพความสามารถในการควบคุมการทำงานผ่าน Blink Expression ครับ โดยสั่งการเปลี่ยนระบบเพื่อให้ระบบของการให้ความร้อนภายในตัวเครื่องนั้นทำงาน เพื่อนำคาร์บอนไดออกไซด์อากาศออกมา โดยมีการทดสอบจำนวน 5 ครั้ง พบว่าเมื่อสั่งงานผ่าน Blink Expression แล้ว สามารถควบคุมการทำงานมีความเป็นถูกต้องเป็นร้อยละ 100 ครับ 3. ความสามารถในการบันทึกข้อมูลผ่าน Google Sheet โดยเก็บค่า ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ อุณหภูมิ และสถานะการทำงานของตัวเครื่อง ตามระยะเวลา โดยทดสอบการบันทึกณเวลาเพิ่มขึ้นทีละ 10 นาที จนครบ 100 นาทีพบว่าสามารถบันทึกข้อมูลได้อย่างถูกต้องแม่นยำและมีประสิทธิภาพครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องดักจับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยซีโอไลท์ชนิด 4A นั้น เป็นนวัตกรรมที่ช่วยในการลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ โดยส่งผลให้สิ่งแวดล้อมทางอากาศดียิ่งขึ้น และลดภาวะโลกร้อนนะครับ รวมทั้งยังสามารถทำให้สุขภาพของผู้ใช้งานดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังนำคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศที่ดูดซับนั้น สามารถนำกลับมาหมุนเวียนใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ โดยไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ